ในกานมีกิจกรรมนที่ที่ตลอดเวลาขอเชิญพบกับเพื่อนเจ้าบ่าวของเราในค่ำคืนนี้โป่และ าปาเกลกับแมน่น้องรูกฉันไม่ควรต้องเลือกมันลูกคุณลูกฉันเลือกหัวใจจนไปให้เลือกใช่ไหม Cak malunya. ใครเ่ชื่ออย่างไรไม่แค่ งานละครเพลงเรื่องกติยามามาในเรื่องนี้มันแตกต่างจากเดิมยังไงบ้างฮะอ๋อแตกต่างกันเยอะครับผมอย่างเรื่องของเพลงแล้วกันคือเพลงเนี่ยคือหมายถึงว่าการร้องเนี่ยอย่างลี้นรำก็จะเป็น่ยนอ่อพิเรียนหน่อยทื่นี่เป็นโมเดิร์นนะครับอาจจะร้องเขาเรียกว่ามีความป๊อปมากขึ้นนะฮะแต่ว่าเรื่องของคาแรคเตอร์เนี่ยคือดับจริงเนี่ยยังเหมือนเดิมครับคาแรคเตอร์เป็นยังไงคาแรคเตอร์เป็นยังไงคือคุณอยู่แก๊งสามทหารเสียวเนี่ยมันไม่ธรรมดาเลแน่นอน คือสารพัดเสี่ยวเนี่ยต้องบอกว่าเป็นแก๊งที่ก่อตั้งมานานมากแล้วนะฮะแล้วก็เออคือเสี่ยวกันอยู่3คนไม่ใช่หมายพูดว่าคุณกันคุณคนขอเข้าไปร่วมเสี่ยวด้วยด้วยนะไม่ใช่ทงมายถึงว่าคือเป็นคนเจ้าชู้คือแบบว่ารวมตัวแก๊งแบบว่าโเลยหญิงจีบสาวอมาใช่ครับแต่ทีนี้ด้วยด้วยที่ว่าเราเนี่ยนะเป็นคนดีหน่อยนึงคืออย่างยืมคือมีโอกาสได้มาพบเจอผู้หญิงคนนึงแล้วก็ ทำให้รู้สึกว่าคนตัวชูคนนี้อยากจะอยู่หัวใจของที่เขาคนเดียวเลยาครับวยเหรยานาเือนนปะชเนดแมเอะนไหนรอาไปอ้าวมัน ไรบ้างพี่ออฟพี่ออฟอะไรครับคุณคุณวผมเป็นใครครับจะเป็นยังไงครับคุณเอ่อเป็นตุ๊ดมโนคนหนึ่งตุ๊ดมโนเอาง่้งหัวตรงตัวคาแรคเตอร์แบบชัดเจนก็คือแบบเป็นตุ๊ดมโนคนหนึ่งที่มีความรักที่เขาตราไปตายแล้วรับบทตุ๊ดด้วยพี่ออฟตายไปถต้อขาดมากมันดูยากนานนี่ัาสั่นเลยนะไม่้องเลื่อนตัวตายก็ไม่รู้ตบสั่นเลย เป็นแซ่บมากค pues, oh. oh. ือแซ่บมากนะเพราะว่าเพราะว่าคาแรคเตอร์ของของตัวเราไดรัาเนี่ยมันมันค่อนค้างที่จะมีความซับซ้อนอยู่แล้วก็มันมีมันมีเรื่องราวที่ที่จะทําให้คนดูทุกคนเน่ยจะต้องอึ้งแล้วก็เสียวแน่นอนเพราะพเป็นตัวแม่ความเสียวเก่งหน้าเก่งหน้า แทบสิเออแบบว่าถ้าบอกว่าวันเล่นจริงอ่คนดูรู้คนนั้นเป็นเกงตุ๊ดแน่เป็นเพลงจากเกงเกงจากบุกแน่นอนเลยแต่ก่อนนั้นนี่ลมหายใจเรมีสุ่มโอ้อกหักไหมอกหักมันเป็นอะไรหนุ่มก็เลยเปลี่ยนแปลงมาในเรื่องนี้อ๋อพี่โดนมันเป็นพักมันเป็นพักต่อไงเป็นภาพต่ออกหักจากเรื่องนู้ความจิงของเราเองพักปลี่ยนมละ มีมือการแสดงไว้ที่โ,โรงละครแห่งนี้ตั้งแต่เริ่มเปิดโ,โรงละครในฟ้าจดสายเด็กผู้ซิ่งครับแล้ววันนี้เธอกลับมายืนบนเวทีนี้อีกครั้งอีกหน้าท่าจา้าเป็นเมียเจ้าพ่อเป็นเมียไงเป็นเมียเจ้าพ่อไงเป็นมีเจ้าพ่อเจ้าพ่อ,พอแล้วแต่เบื่อหัว,วเบื่อหัวค่ะทธอไมเบื่อหัว พี่เพื่อนๆทุกคนที่ได้ร่วมงานกันแล้วก็สำหรับคาแรคเตอร์ตัวนี้เนี่ยจริงๆ7ปีที่แล้วเล่นเป็นตัวรายย้ายยังไง7ปีผ่านไปเอกลักษณ์ชัดเจนที่ยังเล่นตัวร้ายอยู่นะะคไม่ได้เป <c oughs> ลี่ยนแปลงคาแรคเตอร์เลยเลยแต่ว่าจริงๆแล้วมันก็จะมีความโมเดิร์นอย่างที่บอกเรื่องนี้เนี่ยเป็นเรื่องที่ใหม่แล้วก็ไม่ว่าจะเป็นบทไม่ว่าจะเป็นบทพูดก็ตามบทในเนื้อเพลงก็ตามมันเป็นสิ่งใหม่ๆได <c oughs> ้เชื่อว่าคนที่มาดูละครมินตี้เรื่องนี้จะได้รับอะไรใหม่ๆกลับไปมีความร้ายมีความคอมเมดี้อยมีตัวใช่ไหมมีความคอมเมดี้ด้ววยมมีีคาเซซ็ก่ อันนี้แค่มองก็รู้เนาะยากมากเลย คือเป็นแฟนเก่าเป็นแฟนเก่าอยากจะให้เขาเรียกเรียกความทรงจำของเขากลับคืนมาว่าจริงๆแล้วเขามีแฟนอยู่แล้วไงล่ะจะขึ้นจะขึ้นจะขึ้นขึ้นเลยอ่ะต้องดูแลหรือสิยังไงดีอ่ะ หลังการมาหรือจะหลังการมาถ้าเกิดงานแต่งนะ,<ฮ>ะแล้วมีผู้หญิงแต่งตัวอย่างนี้มาในงานแต่งงานะาผมพี่รอมาห่อจริงหรอผม <c oughs> พี่รอมาหอน้องหยิบไมาได้ อ่าฮะสามาเสียวสามงานเสียวเรียกว่าเป็นหัวจกกันอ่าฮะนะครับตมาด้วกันแล้วก็เรียนมาหาอะไรด้วยกันอ่าฮะวกันมสัสองสา้รืมาวยกันโหน้าผมะครับโตมาด้วยกันเรียนขึ้นเลยเรียนด้วยกันอ่าฮะแล้วยังเจ้าชู้อยู่ไหมยิงหรอเราในเรื่องะ ในจริงนะในงานแต่งงานหรือแบบรุมโสดมาคนเดียวแล้วรอดูว่าใครรับดอกไม้มันจะจะมีตัวแน่นอน ให้คนที่จะมาหาสามีในงานแต่งงานนะครับผมคุณฮะคุณครับผมรับบทเป็นใครอะไรยังไงฮะชื่ออันครับชื่ออันก็เป็นเนี่ยอยู่ในแก๊งสามทานเสี่วที่รับพูดก็กระดาษปากนิดนึงนะก็คือว่าผมผมจะเป็นคนที่เรียบร้อยในแก๊งเป็นเป็นสตัวแพทย์เป็นคนรักษาอะไรอย่างเงี้ยครับไม่จริงหรอกเรียบร้อยเรียบร้อยก็เสิ่วได้ไอเรียบร้อยอย่างเงี้ยจริงเรียบทุกไลน์เลยจริงๆพูดจริงๆอ่าฮะได้ข่าวว่ามีความลับสำคัญกุมไว้อยู่ในมือด้วย ถ้าใครรู้ความรับดี้จเรียกว่าวันไหนผมไม่มาแสดงก็เรื่องก็ไม่จบอ่นดําเนินกันเรื่อยๆครับนม่ก็รบวนมาทุกคน